วันนี้สนุกมากครับทำดีมาก สนุกครับ ชอบครับ ชอบมากครับ ฝากตามในช่อง TrueID ครับ
ต้องบอกว่าผมและทีมช่วยให้มันออกมาได้ค่อนข้างดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับ แล้วก็เรื่องของความถูกต้องทางการแพทย์เนี่ยเราก็พยายามไม่ให้ผิดพลาดเหมือนก่อนหน้านี้ที่เราอาจจะเคยเห็นมานะครับ เรื่องนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลาย ๆ คนครับ โดยส่วนตัวเองก็ที่มาเป็นหมอทุกวันนี้ก็เพราะว่าดูซีรีส์เหมือนกันนะฮะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยติดตามชมรับรองว่าสนุกได้ทั้งข้อคิดแล้วก็ได้ความรู้ด้วยครับ
ก็ขนาดเป็นหมอเองรู้สึกว่าทำได้สมจริงมากแล้วก็นักแสดงก็เล่นได้ดีค่ะ
เหนือความคาดหมายทั่วไปเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าคุยกันเองอะไรอย่างเงี้ยเราว่าอยากให้ไปดูกันว่าอย่างส่วนตัวเรารู้สึกว่าพอได้ดูแล้วเราหายเหนื่อย
ซึ้งมากๆเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกหายเหนื่อยอยู่นะคะเพราะว่าเราใช้เวลาถ่ายทำเรื่องนี้ไปกันแบบ9 เดือนดีใจมากที่มันออกมาดีค่ะก็อยากจะให้ทุกคนได้ลองติดตามดูนะคะ
บอกเลยว่าอันนี้คือซีรีส์แห่งปีครับทุกคน เป็นอะไรที่เกินคาดมากๆ เราก็แบบคาดหวังในระดับหนึ่งว่าของเวอร์ชันไทยก็อย่างน้อยประมาณมาตรฐานแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย พอมาดูปั๊บทุกคนน้ำตาไหลเวอร์ชันบางประเทศเนี่ยผมยังไม่น้ำตาไหลตั้งแต่ EP แรกเลยแต่ว่าอันเนี้ยผมกลั้นน้ำตาไม่อยู่จริง
น่าจะเป็นซีรีส์น้ำดีแห่งปีฮะมันเต็มไปด้วยแบบว่าความรู้เนาะความรู้เกี่ยวกับแพทย์ที่สำคัญคือนักแสดงเวอร์ชันไทยก็ไม่แพ้ใครจริงๆครับ
นอกจากความเจ๋งของวิชาชีพหมอที่เขาทำอย่างละเอียดแล้วเนี่ยก็ได้แง่คิดในการเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เหมือนกัน
ก็เป็นเห็นสไตล์ความเป็นไทยในเรื่องได้แบบน่าสนใจมากเลยครับ
ทำถึงจริงเรื่องนี้อยากให้ทุกคนได้ดูกันครับ
ตอนเราถ่ายเนาะอาจจะไม่ได้เห็นทั้งหมดพอแบบมาตัดรวมๆดูมีอะไรครบแล้วอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันดีกว่าที่คิดมากๆก็ดีใจมากที่แบบผลงานชิ้นนี้ป้อนออกมาแล้วแบบก็ดีใจมาก